กินแล้ว
ถ่ายเลยเด้อถ่ายเลยเด้อ
แม่นปะ มันหญิง
สีส้มเป็นสีแดง
แมนอยู่สีมันมี
สีส้มอันนี้นี่นี่สีส้มอันนี้
มันเปรี้ยวๆอันใดเบีย
อ้วกจะกิน
สีส้มสีแดงอะไร
เออส้มแดง
มันนี่มันกินแล้วทุกอย่างเลยฮะ
แต่ปะ
รสเดิม
แม่บ่
กัดคนละเครื่อง
เออ
ยังยังอีกสี่
เอาละซู
แมน
สีเขียวล่ะ
ปากมันมันเป็นกลิ่นอะไร
พี่เอกก็ลองกินดู
ไม่ไม่อยากถามว่ามันมันได้อะไร เก็บอาการไม่รู้
พี่บอกมันสมคือกันตอนแรกมันจะเปรี้ยวมันเกินแต่ว่าพอกัดไปถึงไส้มันแล้วมันไม่ใช่
เอาอะไรอ้วก
เออ
มันเป็นกลิ่นอ้วกเหรออันนั้นอ่ะ
ไม่แบบเคยได้ไหมเคยได้กินหักคือเคยคือคืออยู่ในข้อมันแบบ
ใช่ใช่ใช่เออจะเป็น
ประมาณนั้น
เปรี้ยวนะข้างใน
มันเป็นเหมือนรสชาติเหมือนยาแก้ไออ่ะ
โอ้จิอ้วกฮะ
แปดนาทีนะ
สรุปสรุปว่าอันไหนก็ใช่แต่ว่าสูเก็บอาการกันใช่ไหม
ไม่ไม่อันแรกก็ใช่อันแรกอะใช่อยู่แต่ว่าที่สองพอกัดลงไปลึกๆแล้วมัน
สีชมพู
ออกมาเบิงดู
สีชมพูมีฟุตตี้กับอะไรนี่แหละอันนึง
ผ่านคือบัวฟุตตีแล้วเอามามองกันดู
มันไม่ใช่พวกหรอก
ไม่ใช่อะไรนะ
มันเป็นหัวขาแล้วมันจะลึก
อันเมื่อกี้น่ะอ้วกกับอันนั้น
เดี๋ยวสีชมพู
แสดงว่าสูกินอ้วกไปใช่ไหม
สีชมพูลายๆไหม
อี
ใช่ไหม
อะไรนี่
ฟุตตี้
แต่ตัวคุย
ใช่อยู่
มันยังนี่จะกิน
มันคือแบบ
ไหนเอามาดูดิ
แม่พ่อแล้ว
เดี๋ยวแล้วเปล่า
เอานานๆเลย
เดี๋ยวจะเผา
เอาโทรศัพท์มาขายมันก็ดูนี่มันเป็นใบอย่างนี้
นะ
กูไปตรงนี้นี่ ตรงนี้ไม่กินทุกอันน่ะ
ที่ช็อกอะไรเนี่ยขี้หูขี้มูกพวก
ว้าว
ไม่แต่อันนี้มันจะแปลก
เปรย์พิษนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะนี่
ไม่แต่มันแปลกๆกินได้นะ
เดี๋ยวนี่แปลกมันก็
ลูกนี่แบบกินไรกูเนี่ย กูเราเคย
อาหารมาอาหารมา
เดี๋ยวสองคนเนี่ยกินกันเลย
อันไหนครีมนวดอันไหน
สีฟ้ามันกินได้เลย
สีฟ้ามันมีสีฟ้า
แต่ว่ายาสีฟันมันก็กินได้เลย
สีฟ้านากินที่สุด เพราะว่ามียาสีฟันกับ
ห้าร้อยหรอ
เบอรี่
เอามาถ่ายใหม่ถ่ายใหม่เลยจะกินให้ดู
มีกระทายตลอดเวลาแหละ
นิดเดียวเอง
ได้เลย
ไหนบลูเบอร์รี่ไหนบลูเบอร์รี่ นี่อ่ะบลูเบอร์
บลูเบอร์รี่
ไม่เอา ก็ใจ
ไหนเอามาชิมนี้มาชิมนี้
บลูเบอร์รี่
มันกินไปแล้ว
ไก่แย่
ถ้าจะกินยาสีฟัน
มันตัวอันนี้บลูเบอร์รี่
ถ้ากินยาสีฟันอยู่แล้ว
อันนี้บลูเบอร์รี่
พอดีแล้ว
แต่ว่าแม่เจ้าเดี๋ยวมันตัวข่อย
มันจะเปรี้ยวๆบลูเบอร์รี่อ่ะ
เอามันสุ่มหยิบดิ
ยาสีฟันมันก็จะเป็นหืนเลย
เนื้อสีฟ้ามันจะเบิ่งที่หลังไหม
อ๋อสิกินสีฟ้า
มันเป็นสีฟ้าเหมือนกันไงอันไหนมันคือยา
อันนี้เขียวๆนี้อะไร
เลมอน เฮ้ยไม่ใช่เขียวๆเป็นเม็ดถั่วเหรอ เขียวๆเป็นเม็ดถั่วไม่ใช่
มันไม่มีถั่ว
กินแล้วเอา
เป็นอะไรบออะไร
เอาแล้วห้ามเอาห้ามเอาไว้กินเดี๋ยวนี้
กินเลย
มันเป็นอะไรล่ะ
พามาหนูจะหา
มันเป็นอะไรล่ะบอกก่อน
กินก่อนแล้วจะได้รู้
เขียนว่าเลมอนอันนึง
เกี๊ยวพี่เกี๊ยวพี่
จุ้ยแพร
กูจะได้จินตนาการถูก
เขากินแล้วนะอันนึงอ่ะรสลูกแพรมันมันเปรี้ยวเปรี้ยว
เออเป็นจูดี้พอย
นี่อันไหนบลูเบอร์รี่ที่ไม่ใช่ยาสีฟันนะ มันจะ
มันจะดูเดาถูกเหรอมันมีอันดี
แต่อันนี้ก็กินหักก็ไม่ได้อันละเนี่ย นี่นะคะนี่จะกินอาหารหมาค่ะ
ใช่ไม่พูด
อ่ะถือ
ไม่ใช่อ่ะ
นี่ยาสีฟัน
เหมือนใบอะไร
เหมือนใบยอเลย
ใบยอ
หญ้าหรือเปล่า
เออเหมือนหญ้า
ใช่
นี่ยาสีฟันคอเกต
เอาเอาถือดู ถือดู
เดี๋ยวช็อกโกแลตหนูได้ปะ
เอาดูถือ
ช็อกโกแลตถ่ายมาไหมถ่ายมาไหม
น้องนิกกินอันนี้ให้พี่ดูหน่อยพี่อยากดูสีหน้าน้องนิก
อันไหน
เขียวเขียวเขียวไหน
อย่างนั้นแหละเออนั่นแหละ
เดี๋ยวไม่เป็นช็อกโกแลตดิเจ๊
เขียวใบยอกับเขียวอะไร
ลูกกินมาได้สีเขียว
เบ็ดกินอันนี้ให้ดูหน่อย
เออถ้าไปกินเหมือนนั้นเลย
ซิงไม่เอา
เออเอาอันนึงเอาอันนึง
เออเลือกเอาหนึ่งก็ได้
มันโมเมนต์ช็อกโกแลตด้วยนุ่มนี่ รักตายอยู่เนี่ย
เขาจะบอกพี่กิน
รสอะไร
ตัวอะไร กินก่อน
สีแดงคะ
รสอะไร
สีแดงค่ะ
ก็จะกินสีเขียว
มะนาวหรือเปล่าคะ
ไม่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 
มันเป็นบักนาวแล้วแบบเนี้ย
กินอีกเดี๋ยว สีเหลืองนี่
แกเขาอีกเอา
อะไรคะ ไม่ใช่มะนาว
เขาซื้อมาตั้งสองพันสามพันเลยนะ
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เป็นอันนี้เด้อันนี้
อันนี้อร่อยว่ะสีเขียวเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่ย่าที่หูเบ้า
เจ็ดยังเลยน่ะ
ไม่ลองคิดแบดูดิ
เนียนถ้ามีไฟนุ้ยนุ้ตาย
โอ้มันก็น้ำตาลเลย
เสร็จยังกันอ่ะ
ไม่มีในคำแปล
เขียนถูกไหม
แปลจากภาษากะเหรี่ยง
ขอบคุณค่ะสำหรับอาหารตั้งไว้สักห้านาทีกับไว้ไหม